ใครมีเหรียญ50 สตางค์ปี 2533 ที่คุณพ่อคุณแม่เก็บไว้หรือมีไว้ในบ้าน ลองสังเกตดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีเหรียญ50 สตางค์ปี 2533 นั้นนะครับ อาจจะเป็นแบบที่หายากและมีมูลค่าเล่นกันหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับ ผมพุทธพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนัน วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญ50 สตางค์ปี 2533 ซึ่งหลายคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าเหรียญ50 สตางค์ปี 33 นั้นมีราคาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับมีการนำเหรียญเข้าที่ประมูลนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับเหรียญปี 50 สตางค์ปี 30 นะครับถึง 35 นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับการประมูลในครั้งนั้นเนี่ย หลักสำคัญที่ทำให้เหรียญชุดนั้นมีราคาก็มีเพียงแค่ 50 สตางค์ปี 30 เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายาก แล้ว 50 สตางค์ปี 33 เนี่ยมีราคาหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยกับเรื่องนี้กันนะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญ50 สตางค์ปี 2533 นี้นะครับมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากครับ เพราะว่าผลิตนะครับมากถึง 92,960,000 เหรียญจำนวนการผลิตที่มากขนาดนี้นะครับ เพราะว่านะครับในปีพ.ศ. 2530 ถึงปี 2532 มีจำนวนการผลิตที่ไม่เยอะมากครับ เพราะเป็นเหรียญ50 สตางค์รูปแบบใหม่ที่เริ่มใช้หมุนเวียนกัน ซึ่งเหรียญ50 สตางค์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 ถึงปีพ.ศ. 2551 จะทำมาจากเนื้อทองเหลือง ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นเนื้อทองแดงและเปลี่ยนจากบล็อกพระเศียรเล็กเป็นพระเศียรใหญ่ สำหรับราคาประเมินตามคู่มือของนักสะสม สภาพไม่ผ่านการใช้มีราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ 40 บาท แต่ถ้าเป็นสภาพที่ผ่านการใช้บอกเลยว่าราคาเล่นกันนั้นนะครับ อาจจะไม่สูงถ้าคนไม่ชอบนะครับก็คงจะไม่ซื้อเลยนะครับ ผ่านการใช้มาก็คงเยอะแยะมากมายแหละนะครับไม่ค่อยมีใครจะเล่นกันเท่าไหร่นะครับ แต่มีเหรียญ50 สตางค์ปี 2533 อีกรูปแบบหนึ่งที่มีราคารับซื้อสูง ซึ่งบอกได้เลยว่านะครับอาจจะรับซื้อสูงถึง 50,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งรูปแบบที่หายากจะต้องใช้เครื่องชั่งน้ำหนักดูนะครับ โดยปกติแล้วเหรียญ50 สตางค์ที่ทำมาจากเนื้อทองเหลือง จะมีน้ำหนักอยู่ราวๆประมาณ 2.4 กรัม แต่ถ้าเป็นเหรียญ50 สตางค์ปี 2533 แบบหายากจะมีน้ำหนักมากกว่าประมาณ 1 เท่า คือเหรียญจะมีน้ำหนักราวๆประมาณ 5.5 กรัม นอกจากจะเป็นเหรียญที่น้ำหนักหนักกว่าเหรียญ50สตางค์ปี 2533 แบบทั่วไปแล้ว ยังเป็นเหรียญที่มีส่วนผสมของทองคำมากถึง 90% พูดง่ายๆนะครับเหรียญ50สตางค์ปี 2533 อีกรูปแบบที่หายากคือเหรียญที่มีการทำมาจากเนื้อทองคำนั่นเองครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับต้องบอกก่อนว่านะครับเป็นเหรียญที่มีการแอบทำขึ้นมา และอาจจะมีหลุดไปใช้นะครับและมีการเจอในกลุ่มนักสะสมนะครับซึ่งจากข้อมูลเท่าที่รู้มานะครับก็รู้มาว่านะครับคนที่แอบทำออกมานั้นนะครับก็ได้รับโทษไปแล้วนะครับแต่ว่าเหรียญก็ยังหลงเหลืออยู่ในนักสะสมนะครับใครที่มีเหรียญนี้นะยืนยันว่าร้านปาหนันเราก็รับซื้อนะครับลองเช็คให้ดีง่ายๆเลยคือเช็คที่น้ำหนักตามที่บอกไว้นะครับใครมีนะครับสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888ร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสะสมหายากอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ